หมากเดียวกัน เออหมากเดียวกันนี่
เสียดุน
ย่างหมากเดียวนี่โอ้โห
ไม่ให้เขามาจอดเนี่ยรถแม่มอไซค์
หมากได้เปรียบ ว่า
นะ
มาได้เปรียบบ่
มอไซค์เขามาจอดนี่ได้แล้วสิ
ว่าบ่ฮู้เด้เพิ่นบอก ตัว
บอกไป
หัวหน้าเพิ่นตัว
เอาละครับ
กติกาก็เป็นกติกาได้พี่
หัวหน้าเพิ่นตัวเออหัวหน้าเพิ่นตัวเออลองมือแล้ว
เอาแนว
เออข่อยบอกบ่ได้
โอ้ย
เออข่อยบอกบ่ได้
มันตั้งขึ้นมาอย่างวะ
ปั๊ม มาสอง
สองใส่นี่เอาอยู่แล้ว
นี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เนี่ย
เอา
ถอย
โอ้ยนะ
<laughs> เออ
ดูครับท่านผู้ชมหลายๆมานี่
ข่อยบ่ฮู้ข่อยบ่ฮู้นะข่อยบ่ฮู้นำข่อยบ่แฮงว่าข่อยฮู้มาก
ดูครับ ท่านผู้ชมเต็มเลย โอ้โห
มาตรฐานเดียวกันนะพี่
ข่อยบ่นั่นเออ
มาตรฐานไหนนี่
โอ้ ย
อ้าวครับ นี่เซียนแอด
นั่น
สิทธิ์เฮียตรง
แย่กินบ่นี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 ่ แย่บ่
นี่ไม่เชื่อหรอก
เป่าหยัง
นี่ก็ไผเขา
เอาแอดมึง
เอา เออ เอาหมากเลี้ยงแนวนี่วะ มันเป็นน้ำบ่งุ่มนี่บ่บ่งุ่มฝาบ่
เออ เล่นยากบ่
เออ
ใส่ถุง ไปไม่อยู่นั่น
นั่น กินได้ทำเนี่ยเขาแย่กินได้เนี่ย
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา
เอาก็แย่มาเขาเออ
อย่าบอกเขา
เขาที่ได้นั่น
เออ
มาเขาฮอดปะ
เบาออกบ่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 
นี่
มา
ต่อไปของฮัดต่อไปของฮัด
เออต่อไปเออ
ต่อไปเออต่อไป เออต่อไปต่อไปของฮัดคนนี้เออ
บา บา
อืม
เฝ้าเดียนมาดิเขา
อืม
เฝ้าแลนบ่
เออ
เฝ้าเดียน
เฝ้าแลนบ่อยู่นี่เออ
แอบจับบ่ได้
เฝ้าเดียนเฝ้าเดียนเฝ้าเดียน
เอา
เรียกกินเลย
ไป
เฝ้าแลนบ่นี่เอา
เฝ้าเดียนไปเดียนไปเขาฮัดเขาฮัดเขา
เออ
สาม
ฮัดอย่างเดียว
เอาสามเอา
โอ้ยบ่
เอา
โอเคเอา
มีสามเขาฮัดเขาฮัด
สามสามเอา
เออแน่
เออเอา
มันสิย่างไปใส่อันนี้เออให้มันกินได้ไปยังอ่ะ
อืม เออ
เออ
กันเกี่ยวอะไร
เฮ้ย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 กินเออกินกินเออมึงกินฝั่งนี้เอามึงเลือกเอามึงเลือกเอาเอ
เดี๋ยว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 กูใจเย็นกูกินพี่ก่อนก็ได้
เออ กินมากิน
อ
กูกินพี่ก่อนก็ได้ย่างมาเนี่ยย่าง
โอ้เละเลย
โอ้ยบอกเขาเว้ยเฮ้ย
เออ
เออ โอ้ย
กูกินซะ
เทียแสบมันสามแสบเลยโอ
เอาเร็วเร็
มาจากไหน
้
ว
เดียว
วาสนาเสียเลยบ่
เร็วเร็ว
เว้ยกินสามเลยบ่นี่ว่า
เอาเร็วเร็ว
ยังมัน
เออ
เจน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 
เป็นแชมป์จะได้เหมือน
เออ
เจนเจนเจน
เว้ยกินสามเลยบ่นี่ บ้าบ้า บ้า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 
เอ้ยเดี๋ยวกูจะกินพี่
กินไหม
เดี๋ยวคิดก่อน
ยัง
คิดคิดคิด
คิดก่อน คิดก่อนคิดก่อนให้กินสองจะได้ก็สองเว้ย
บ่ กูกินหรอกสองน่ะ
เอา
ปวดบ่โอ้เจนเจนเจน
วุดบ่โอ้ยกินนี้ โอ้ยปล่อยมันกินทำไม
เฮ้ยปล่อยกินเลย
กินก้อนห่วยกินก้อนนี่
กิน
เขากินเหรอ
กิน
เอายอมแพ้ยอมแพ้
โอ
มาอีกตาหนึ่งตาหนึ่ง
้
เออตายเออตายใส่
ออกมาออกมาไอ้สู้กัน
มึงหนีมึงหนีน้องเขาใส่หัวอยู่นี่เออมึงมามันลงสนามกับกูนี่เออ
มา ลงสนาม
เกมกูจบมึงยังสมทหารไอ้หำมานี่
เออ เออสอนมวยสอนมวย
เอาสามเด้อ
เก่งไอ้เก่งในสนาม
เอาสามเด้อ
เออเอา
อ้าว
งุ่มหมากเว้ยอ้าว
อ้าว อ้าวเจอเซียนนะครับบัน
เออ
เซียนเดี๋ยวก็เซียน
เออ
โอ้ยรับตาย
มันไม่ได้เรียนได้เมื่อกี้นี่เอา
หมอแก้เกมมันน้องมัน
นี
เออ่
เอากูแพ้นะกูเรียกมึงอาจารย์
เออมึงเดี๋ยว
โอ้
เออกูเรียกมึงอาจารย์เอา
หน้ามึงเสียนกูอาจารย์ตั้งแต่โดนแล้ว
เอ้ย
โอ้ย
เอาดีๆเด้อแอดมันเสีย เอิ้นอาจารย์ไหม
ให้มันกินสองวะเดี๋ยว
อีหยัง
อืม
โอ้ยมึงก็สร้างเบ้าเนาะ เออ
นั่น2-2
อืม
สูสีดูดี
ผู้ใดล่ะเขาวะ
มาเป็นไผเสียนั่น
โอ้ย
ว้ายบ่มีอย่างไรเออผู้ใดเขาเหี้ยเขาบ่
เนี่ย
รถเขาเงี้ยติดตรงไม่ตรง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน อ๋อเจ้าของรถเพิ่น
ดันกล้องต่อ
เดี๋ยว
เออ
แป๊บนึง
เอาเจ็บเก็บเอาออกเหนือออกก้อน
อืม
เห็นนะเดี๋ยวบอกมัน รถเขามาครับ เราพ่อควักมือควักรถก่อน
เลือกคนที่อายหัก ลูกพี่อะไรมันจบเลย
แลนไม่ใช่ล่ะ
เอา
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ให้มันเป็น
อย่ามั่วอย่ามั่วเอออย่า
หลักฐานลูกพี่
เออ
มั่ว
มันจังสิว่าบ่ได้
เออมันสิว่าได้เอาเป็นหลักฐาน
เออ
นี่เอา
นี่นะ
กินยางมานี่
เออย่างไม่หันบ่
แต่ว่าคือเก่าน่ะ
อันนี้มึงส่ง
มึงวางแผนมายังไงนี่
อันนี้คือมึง
บ่ ยไปวางแผนอีหยังยาก
เออนี่ นี่
เขาไม่เฮ็ดอีหยังน่ะ
เออกิน
นั่น
อุ
มั้กแรกไว้ยังนี่
ย มาเถอะแม่
ไป
บอกกินฟรีเลยนี่เนี่ย
โอ้ย
เออ จ้างออกอะไรตัวนั้นน่ะ
อืม
เนี่ยยางมันนี่นะ
กูคือเว้ย
ที่ตายแล้วล่ะ ตัวเดียว
อืม
เฮ็ดหยังเนี่ยโอ้
เออมีเหตุผลอ่ะมีเหตุผล
สิว่าเขากิน ฟรีบ่อยู่นี่
โอ้ยมึงก็
กินสองกินสองเขาทั้งนี้
เอาแม่กินมาแหลกมา
เอาทั้งพี่เอาทั้งพี่ เอาว่าพี่แม่
เออเดี๋ยว
ใจเย็น
มันได้กินอยู่แล้วฟรีตัวนึงน่ะ
นั่นละ
นี่
เอา แอดเขากินพี่มึงแล้วแก้
ได้กินฟรีอยู่แล้วตัวนึงน่ะ
แก้ว่าได้
โอ้ตายตาย
เอามา
ติดสองเนี่ยติดสองเนี่ย
อืม
ตายแล้วแอดกู
แย่
นะ
ตายแล้วแอดกู
จังไหนก็ได้กินอยู่นะผมก็ได้คิดบ่ต้องไปคิดหยังหลายน่ะ
เสียฟรี หาเว้ย
มันเหม็น
เออมีการดมมังหมิ่นดัง เอาละครับ
มันตาย
โอ
รอ
มันตาย
้ยซ้ำปลาแดกมักั
ย งแล้วนี่เนี่ย
ซ้ำปลาแดกมักไว้10 ปีน่ะ
เป็นฮอตอะไรนี่เนี่ยเออเป็นฮอต
อืม
ไม่เฮ็ดอีหยังน่ะโอ้ยกูก็สร้างเว้าเนาะ
อะไรนี่เนี่ย
โอ้ตาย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 
มาแต่แม่ หมากไว้สูงกันน่ะ
ไปแม่เอาเออ
โอ้ยแม่
โอ
โอ้
ย้
ยเอายอมแพ้เอา
เสียลูกเอาแก้มือแก้มือ
พุ่นเมตาพุ่นเมมัน
เออแก้มือแก้มือแก้มือ
แก้มือแก้มือให้แก้มือให้แก้มือ
อาจารย์ เอออาจารย์เอออาจารย์อาจารย์
เอออาจารย์อาจารย์อาจารย์ ครับ
แพ้สุดตายมาแก้มืออยู่
เออ
โอ้ย
แก้มือแก้ส่งระบาดกว่านี่
บัว
บ่แม่นเด้นี่มันมีแต่หมัดเด้นี่ มันแก่บ่ดิมีแต่หมัดเด้
เออ
โอ้ย
บ่
เวลาเดี๋ยวไหลบ่
โอ้ย
หลักฐานมีอยู่
มันบ่ได้ไงฟ้าเอา
เดี๋ยวตายนึงเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายนึง
หลักฐานมีอยู่
นี่
หลักฐานมีอยู่
เดี๋ยวตายนึงหลักฐานมีถ่ายวิดีโอด้วย
เออราคาเออ เอา
เออมันครับมัน
ลูกพี่เฮ็ดหลักฐานไว้อยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
รอบนึงเลยแม่นบ่
เออ
ลูกพี่มันถ่าย
รอบนึง
เออ
ไปเป็นหลักฐานอยู่
เออ
เออ
โอ้ย
โอ้
ฮะ
งามเลย
อืม
โอ้ยต่อซะบ่มากได้เปรียบเลยสิต่อเฮ็ดหยังล่ะเออ
เอ้ยอยู่พี่อยู่พี่
บ่
เออดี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 ถ่ายวิดีโออยู่ดีดี
เออ
เออ
มาได้ไหมไปเฮ็ดดิ
เออ
เออเป็นดีดี
เออมา
มาเลยเนี่ย
เอา สูสีโอ้แอด
เฮ้ยย่างเขาฮอนไว้เสียบัดนี้
โอ้ยเขาเนี่ยเถอะ
เอาไหมอ่ะ โอ้ โอ้เป็นมวยได้แอดฟาดสามเมื่อกี้
เดี๋ยวห่วย
โอ้ยมันจะไปซักเบ้า
เดิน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 ซักเบ้าเอาดีดี
ซักเบ้า
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยมันบ่มีผ่านั้นมันบ่มีผ่าเซ็ตมันบ่มีผ่าเซ็ตนั่นหลักฐานมีอยู่น่ะ
เอาดีดีเดินไปเดินไป
บ่ได้บ่ได้
เอาเดินไหม
กูว่ามันสิเดินมาทางไหน
เอาเดินเดินเดิน
เดินไหนเดี๋ยว
เดินเร็วๆเดี๋ยวรอแล้วมันสิเบิดเวลา
เก่าเนี่ย
บ่ตายดอกบ่ตาย
เอายิงสามที่ล่ะ ยิงสามที่ล่ะ ยิงสาม
ยิงสามกูยิงไหนได้ล่ะ
เอาเร็ว
อย่างนั้นล่ะนี่เด็
เอ้ย
เอา
เอ้ยนั่นแหละอีหยัง
อุ้ย
โอ้ย
ผิดทางไปเฮ้ย
อีหยัง
ผิดทางไปเฮ้ย
มาที่ล่ะ กินสามกินสามกินสาม
กินสาม
นั่นแหละ
ผิดทางเว้ย
สี่สามอยู่
เอาโอ้ยจังได๋ก็สนะเว้ยจังได๋ก็สนะวะ
มึงอย่าลีลาฟ้าวเลย
จังได๋ก็สนะวะ
สิเบิดเวลา อย่าลีลาอย่าลีลา
สิมาต่อออก โอ้ยสิมาต่อออก อุ้ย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  สิมาต่อออก
มาที่ล่ะมึงก็หมดนั่นคือกันนะมึงสิไปใส่หมากน่ะ อันมึงย่างมานี่
มึงย่างมานี่กูย่างขึ้นไปนี่เอา
มึงต้องย่างมาพี่มันจังสิกว้างกว่ากันมึงย่างมานี่ก็ซ้ำตันเจ้าของน่ะ
มึงอย่ามาตัวมึงมาตัวกู
เอามาหันเนี่ยมึงย่างมานี่กูสิไปกักมึงได้จังได๋
เอาเดิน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 
ผ่านไปดิเอา
เดิน
มาที่ล่ะ
มึงมาต่อออกหรือเขาใส่นี่มาเขาดิต่อออกโอ้ยต่อกับต่อตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านขาดด้วยอ่านขาดด้วย
กูซอยมึงนะนี่มึงงานมึงยังตีขี้มึงยังแหลกนะเนี่ยแหลกมึงเสียเลยนะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาเล่นไม่จบเลย
อย่าได้กูกินอีกนะนี่ตัวนี้นี่ของกูนี่
เอาเรากินมากแล้วครับ โอ้โหจบเลยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเสมอกัน 1-1 หลังไหม
บ่ให้ไอ้มันสนามเนี่ย
สนามกัน
เก็บดันแม่เขาเนี่ย
โอเคบริการครับนี่โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับโอเค